เฮ้ยตัวนี้มีนะ
พี่
ตายไม่ตายไม่ตาย
พี่หมอ
โอ้
มึงคือความหวังแล้วนะบอส
ไปลองเล่นพี่
One enemy.
ตัวเลย
One enemy.
โอ้ไอ้เหี้ย
Down A.
รู้สึกตัวอีกทีตั้งแต่เลย
ส่ง
ยิงดิ One enemy. One enemy remaining.
โดนหัวแตก
กูจะหันหลบไปเพื่ออะไร หลบแล้วแม่งกูจะโดนเต็มตาขนาดนี้
แปลงวันแปลงวัน
เคลียร์ไหมบีเคลียร์ไหมเคลียร์นะบี
ก่อนกูเป็น Sentinel
เริ่ม Sentinel ไม่ตายแหละ
ไอตีใครไอตีใคร
นี่
Someone's in a spot.